สวัสดีจ้า
อะไร
วันนี้เราจะไปไหนกัน
ไปสวนมะม่วงหิมพานต์
เหรอ ไปเก็บมะม่วงหิมพานต์ ใช่ไหม
ใช่
ไป ไป
ไปกัน
ตามไปชมบรรยากาศเลยเด้อจ้า
หนูพูดดังมาก
พาเด็กหน่อยไปเก็บเม็ดบักม่วงหิมพานต์จ้า
แม่คะ
ไปเลยจ้า บ๊ายบายหน่อย ไปไหน
ไปไปเก็บมะม่วงหิมพานต์
บอกกดติดตามช่อง
กดติดตามช่อง
ช่องอะไรครับ
คุณหาร Channel
ไหนบอกใหม่หันมาพูดใหม่คุณหาร
คุณหาร Channel
<laughs>
หนูพูดดังมาก
อืมเก่ง กันเด้อจ้าเด้อ มาชมบรรยากาศบ้านๆเลยเด้อค่ะ นี่มีผักนำ ผักอีทก ผักอีทก กินได้เด้อค่ะนี่หอม ถึงแล้วเหรอ อ๋อ ตรงนี้ ตรงนี้เหรอที่ทำงาน อ๋อ อันนี้เขาเก็บมากองแล้วใช่ไหม อันนี้คือ ใครมาเก็บกองไว้เนี่ย
หนูเก็บอองไว้ตั้งแต่เมื่อวานค่ะ
อ๋อ อ๋อ ไว้เก็บเม็ดมันใช่ไหมเนี่ย
จ้า
อืม ไปไปเก็บ
เนี่ยตรงนี้
อ่ะพี่หมวยเก็บ อ๋อ พี่หมวยเขาฉลาด เขาใส่ถุง ไม่ให้ยางมันกัดมือ เอ้า น้องไนท์เก่งเว้ย สวัสดีครับก่อน
สวัสดีคร
ครับ โอั้ย
บ
เด็กคนนี้มาทำอะไร
มาเก็บมะม่วงหิมพานต์
เหรอ โอ้ มันเก่งเลยนี่น้องไนท์นี่ อ่ะ น่ะ นั่น ไหน อืม เก่งมาก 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 โอ้เยอะแยะเลย นี่เด้อจ้าทุกคน
นี่ค่ะมันได้เยอะมาก ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้
อันนี้เป็นลูกสีเหลืองด้วยนี่
ฝั่งนู้นอาจจะเป็น
อืม มันจะมีสองสีด้วยจ้าอันมีสีเหลืองกับสีแดง นี่น้องไหนเยอะแยะเลยนี่
โถ
พันธุ์สีแดงเม็ดมันก็สิน้อยจ้ะ
แม่คะเก็บได้ไหม
เนี่ยเม็ดมันบ่ใหญ่ เม็ดมันน้อย
แม่คะเก็บได้ไหม
แต่ว่าสีเหลืองเม็ดมันก็สีใหญ่แน่
แม่คะเก็บได้ไหม
เก็บได้ เก็บเลยลูก เก็บเลย อืมน้องนายคนเก่ง อืม เก่ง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 
มันเป็นลูกสีอะไร
สี มาเบิ่งยายเคลียร์หาหยัง เคลียร์หาอะไรล่ะ
เขี่ยหาเม็ดมะม่วงหิมพานต์
อ๋อ มันแห้งใช่ไหม
มันแห้งมันโลน
อันนี้อันนี้
มันแห้งมันโลนก็เลยต้องเขี่ยหา
อืม อ๋อ อันนี้เราไม่ได้มาเก็บเนาะ มันแห้งแล้วเนาะ
นะ
มันต้องเขี่ยหาเนาะ
ต้องเขี่ยหามันก็จะเจอ
เรามาเก็บช้าใช่ไหม มันก็เลยจะแห้ง
แล้วนี่บนนี้เดี๋ยวมันจะเก็บอีก
เออก็เก็บไปดิ
ไม่ตกเนี่ย
นะ
แม่คะ
เอาแต่เม็ดมันแม่นบ่
เอาไหม
เอาแต่เม็ดมันไปขาย
แม่คะ แม่คะเอาไหมไอ้นายบอกเอาไหม เอาไหมพ่อ
อืม ก็สิเอาแต่เม็ดมันแบบ
เอาไปนี่
แกเอาแต่เม็ดมันไปตาก
แม่คะเอาไหม
เขาก็เอาไปขาย
เอาไหมหาได้เงิน
คน นี่จ้ะ เก็บแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเอาแต่เม็ดอันนี้มันนะคะ อันนี้มันเราก็จะทิ้งนะคะ มาเลยจ้า มาเก็บเม็ดบักม่วงหิมพานต์ด้วยจ้าเด้อ
เม็ดมัน
ไปเลยเออ
มะม่วงหิมพานต์นะจ๊ะ
อันนี้เทไว้ทำไม
เทไว้
เอามาเทไว้เก็บเม็ดอ่ะ
เก็บเม็ดมันออก
จ้า เดี๋ยวเขาจะมาเทของไว้ ไปเก็บเม็ด เอาแต่เม็ดมันเด้อจ้าเด้อ โอ้ แป๊บเดียวเองได้ตั้งเยอะ นี่ค่ะ ไป
ขึ้นโน่น
วันนี้เราจะเอาไปขายกันใช่ไหม
เก็บแล้ว ก็จะเอาไปขาย
เดี๋ยวไปดูว่าได้กิโลกี่บาทกันนะป้าพี่มวย ไม่ไหวได้น่ะ
โอ้ได้กี่พันหนึ่ง
เดี๋ยวไปขายแล้วเด้อจ้าเด้อ
บ๊ายบายเด้อ บ๊ายบายเด้อ
เดี๋ยวเราไปดูว่าจะได้กิโลกี่บาท
วิอาเหรอ?